ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายสัปดาห์ บรรยากาศทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยความหวาดระแวง การเสริมกำลัง การลาดตระเวน และข่าวลือที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทำให้ประชาชนในพื้นที่เริ่มรู้สึกไม่มั่นคง หลายประเทศในอาเซียนจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ยังไม่มีฝ่ายใดกล้าออกมาขยับเพราะกลัวทำให้สถานการณ์ซับซ้อนกว่าเดิม ท่ามกลางความอึมครึมนี้เอง จู่ๆ ก็มีรายงานจากสื่อมาเลเซียว่าท่านอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ต่อสายตรงไปยังโดนัลด์ ทรัมป์ ผู้นำสหรัฐอเมริกา เพื่อหารือประเด็นวิกฤตการณ์ดังกล่าวแบบเร่งด่วน การติดต่อระดับผู้นำแบบฉับพลันนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการทูตอาเซียน เพราะไม่คาดคิดว่าผู้นำสองประเทศนี้จะเข้ามามีบทบาทโดยตรงในการคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา รายงานระบุว่าการสนทนามีเนื้อหาเกี่ยวกับเสถียรภาพในภูมิภาค ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจและความจำเป็นที่ควรหากลไกสันติวิธี ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายจนกระทบประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ เมื่อการสนทนาจบลงอันวาร์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมาเลว่า ทรัมป์ได้แสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นรอบใหม่ระหว่างไทยและกัมพูชา ทรัมป์มองว่าสองชาติเพื่อนบ้านควรเปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่ภายใต้กลไกที่โปร่งใสและมีประเทศที่สามร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ เพื่อให้ทุกฝ่ายไว้วางใจและสามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้อย่างสงบ รายงานเผยว่าทรัมป์เสนอให้มีการจัดประชุมระดับสูง พร้อมสนับสนุนให้ใช้ประเทศที่เป็นกลาง หากทั้งสองฝ่ายต้องการบรรยากาศที่ไม่กดดัน ขณะเดียวกันอันวาร์ระบุว่าเขาพร้อมรับบทเป็นผู้ประสานหรือผู้สนับสนุน เพื่อให้การพูดคุยของไทยและกัมพูชาดำเนินไปอย่างราบรื่น แม้มาเลเซียจะไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง แต่เขามองว่าเสถียรภาพของอาเซียนคือผลประโยชน์ร่วมกัน ทุกประเทศต้องช่วยกันรักษาความสงบและไม่ปล่อยให้ความขัดแย้งลุกลามโดยไม่จำเป็น คำให้สัมภาษณ์ของอันวาร์กลายเป็นกระแสในสื่อไทย กัมพูชาและนานาชาติทันทีทำให้หลายฝ่ายหันมาจับตามองว่าทรัมป์ตั้งใจจะมีบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร การเสนอเจรจารอบใหม่จากต่างชาติอาจถูกตีความได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ แต่ฝ่ายวิเคราะห์การเมืองหลายคนเห็นตรงกันว่า ถ้าการเจรจาเกิดขึ้นจริงย่อมช่วยลดความกังวลของประชาชนตามแนวชายแดนได้มาก ในฝั่งกัมพูชามีรายงานจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงว่ารัฐบาลกำลังพิจารณาข้อเสนอของผู้นำต่างชาติอย่างรอบคอบ เพราะกัมพูชาต้องการหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากนานาชาติ ในขณะที่ฝ่ายไทยเองก็ต้องการยุติสถานการณ์ที่อาจกระทบต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความเคลื่อนไหวของอันวาร์และทรัมป์จึงเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในการคลี่คลายความตึงเครียดครั้งนี้ โดยที่ยังคงต้องจับตาดูว่าทั้งสองประเทศจะตอบรับและเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการเจรจาหรือไม่ และเมื่อทุกฝ่ายเริ่มเปิดใจความหวังขององค์การกลับมาสู่เส้นทางสันติภาพก็เริ่มชัดเจนขึ้นทีละน้อย แม้จะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายแต่บรรยากาศโดยรวมก็ดูผ่อนคลายลง พร้อมรอการตัดสินใจครั้งสำคัญจากผู้กำหนดนโยบายของทั้งสองประเทศในไม่ช้า ท่ามกลางกระแสข่าวที่ผู้นำต่างชาติเข้ามามีบทบาทกลางความตึงเครียด ชาวไทยและกัมพูชาต่างก็ลุ้นว่าท่าทีของรัฐบาลตนจะเป็นอย่างไรต่อไป ด้านรัฐบาลไทยหลังจากเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของอันวาร์และทรัมป์ก็ได้ออกมาแถลงผ่านโฆษกรัฐบาลว่าประเทศไทยเปิดรับฟังทุกข้อเสนอที่นำไปสู่การลดความตึงเครียด แต่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของอธิปไตยและผลประโยชน์ของประชาชนไทยเป็นสำคัญ ท่าทีนี้ไม่ใช่การปฏิเสธหรือยอมรับโดยตรง หากเป็นการรักษาระยะอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกับเพื่อนบ้านหรือมหาอำนาจ ในเวลาเดียวกันหน่วยงานด้านความมั่นคงยังประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เล็กๆลุกลามเป็นประเด็นใหญ่เนื่องจากช่วงนี้มีข่าวลือมากมาย ทั้งเรื่องการเคลื่อนกำลังการปะทะเล็กน้อยตามช่องทางธรรมชาติ และความไม่พอใจของชาวบ้านในบางจุด การควบคุมความสงบจึงต้องทำอย่างรัดกุม ขณะที่ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยมองว่าหากมีการเจรจารอบใหม่จริงๆ ก็ย่อมเป็นประโยชน์เพราะไม่มีใครต้องการให้ความตึงเครียดกลายเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน ซึ่งพึ่งพาการค้าขายและแรงงานข้ามแดนเป็นหลัก ในฝั่งกัมพูชาเองก็มีการขยับไม่ต่างกัน เจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งเปิดเผยกับสื่อว่า รัฐบาลกำลังตรวจสอบรายละเอียดของข้อเสนอจากผู้นำต่างชาติอย่างรอบคอบ และแม้กัมพูชาจะยืนหยัดว่ากำลังปกป้องดินแดนของตน แต่ก็ไม่ต้องการให้สถานการณ์บานปลาย เพราะจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศและความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ หน่วยงานด้านการทูตของกัมพูชามีการหารือภายใน โดยเน้นว่าหากมีประเทศที่สามเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ก็อาจช่วยให้การเจรจาราบรื่นมากขึ้นและลดแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกประเทศ ท่าทีที่ดูนุ่มนวลและเปิดกว้างมากขึ้นนี้ทำให้หลายฝ่ายในอาเซียนเริ่มเห็นช่องทางใหม่ในการประสานความร่วมมือ แม้จะยังมีความระแวงอยู่บ้างแต่บรรยากาศการเจรจาก็เริ่มเป็นไปในทิศทางบวกอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันหลายประเทศอาเซียนก็เริ่มออกแถลงการสนับสนุนแนวทางการใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะอินโดนีเซียและสิงคโปร์ซึ่งย้ำว่าความสงบในภูมิภาคคือสิ่งสำคัญที่สุด การเปิดช่องการเจรจารอบใหม่ระหว่างไทยและกัมพูชาอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การฟื้นฟูความร่วมมือในอาเซียน ทั้งสองประเทศถูกมองว่าเป็นเสาหลักด้านเศรษฐกิจในภูมิภาค ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นย่อมเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ประเทศฟิลิปปินส์และบรูไนก็ออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนเช่นกัน โดยเสนอว่าหากทั้งสองประเทศต้องการตัวกลางเพิ่มเติม อาเซียนพร้อมยืนเคียงข้างในฐานะพันธมิตร ไม่ใช่ผู้ตัดสินความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องจากหลายประเทศนี้ทำให้แรงกดดันเชิงบวกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์เริ่มมีพัฒนาการที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อมีรายงานว่าทีมงานของอันวายังคงติดต่อกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อผลักดันให้กรอบการเจรจาเป็นรูปธรรมมากขึ้น แม้รายละเอียดจะยังไม่เปิดเผยทั้งหมด แต่มีการระบุว่าประเด็นที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยอาจครอบคลุมทั้งความมั่นคง เขตแดนการค้าชายแดนและความร่วมมือด้านทรัพยากรตามพื้นที่ทับซ้อน แนวคิดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการยุติปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังเป็นการวางรากฐานเพื่อป้องกันความขัดแย้งในระยะยาวอีกด้วย ท่ามกลางความคาดหวังนี้ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝั่งเริ่มรู้สึกถึงความหวังใหม่ หลายคนเชื่อว่าหากการเจรจาเกิดขึ้นจริง นอกจากจะทำให้สถานการณ์สงบลงแล้ว ยังอาจเปิดโอกาสใหม่ๆทางเศรษฐกิจและทำให้ชีวิตกลับมาปกติได้ในที่สุด แม้เส้นทางยังยาวไกลแต่เมื่อทั้งรัฐบาลไทยและกัมพูชาเริ่มแสดงท่าทีพร้อมเปิดใจ เส้นทางสู่สันติภาพก็ดูไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป ในช่วงเวลาที่ทั้งไทยและกัมพูชากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ขององค์การเปิดเจรจารอบใหม่ การเคลื่อนไหวในต่างประเทศก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบทบาทของอันวาและทรัมป์ที่ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การเสนอตัว แต่เป็นการผลักดันอย่างจริงจังให้เกิดกระบวนการสันติที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด รายงานจากสื่อมาเลเซียระบุว่าอันวายังคงมีการสื่อสารกับฝ่ายสหรัฐอเมริกา อย่างสม่ำเสมอเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าการปล่อยให้ความตึงเครียดดำเนินต่อไปโดยไม่มีช่องทางเจรจาที่ชัดเจน จะยิ่งทำลายความเชื่อมั่นในภูมิภาคและเสี่ยงต่อการเกิดเหตุบานปลายโดยไม่จำเป็น ทรัมป์เองก็ยืนยันว่าหากทั้งไทยและกัมพูชาต้องการสถานที่เจรจาที่เป็นกลาง สหรัฐอเมริกาพร้อมสนับสนุนเบื้องหลังหรืออาจผลักดันให้ประเทศเพื่อนบ้าน เช่นมาเลเซียหรือสิงคโปร์ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย ความร่วมมือระหว่างผู้นำสองประเทศนี้เริ่มกลายเป็นโครงร่างสำคัญที่ผลักดันให้กระบวนการเจรจามาถึงจุดที่จับต้องได้มากขึ้น รายงานจากแหล่งข่าวด้านการทูตในอาเซียนยังระบุด้วยว่า ความตั้งใจของทั้งสองผู้นำมีเป้าหมายมากกว่าการดับไฟเฉพาะหน้า แต่ต้องการสร้างกลไกระยะยาวให้ไทยและกัมพูชาสามารถจัดการประเด็นความขัดแย้งได้อย่างมีมาตรฐาน โดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนตามแนวชายแดน การจัดการทรัพยากรการค้าชายแดนและความร่วมมือด้านความมั่นคงทุกประเด็นเหล่านี้ถูกพูดถึงอย่างเงียบๆในการหารือของประเทศที่สามเพราะรู้ดีว่าหากไม่แก้ให้ครบวงจร ปัญหาอาจย้อนกลับมาอีกครั้งในอนาคต ทีมคณะทำงานของอันวาเริ่มเตรียมเอกสารวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อใช้ประกอบข้อเสนอการเป็นผู้ประสานงานอย่างเป็นทางการ ขณะที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาก็เริ่มรวบรวมข้อมูลข่าวกรองในระดับพื้นที่ เพื่อใช้ประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเจรจา รายละเอียดเหล่านี้อาจไม่ปรากฏต่อสาธารณะ แต่สะท้อนให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีความจริงจังมากกว่าที่หลายฝ่ายคาดไว้ตอนแรก ในอีกด้านหนึ่งสถานการณ์ในไทยและกัมพูชาก็มีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัด หลังจากมีการปรึกษาหารือภายในทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลไทยประกาศว่าไทยพร้อมเข้าร่วมการเจรจารอบใหม่ หากมีประเทศที่สามทำหน้าที่เป็นผู้ประสานหรือผู้สังเกตการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจในทุกขั้นตอน การประกาศนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าไทยต้องการลดความตึงเครียดและเดินไปในเส้นทางสันติวิธีจริงๆ ด้านกัมพูชาก็ออกมาแถลงในเวลาใกล้เคียงกันว่าพร้อมเปิดโต๊ะพูดคุย โดยหวังว่าการเจรจาครั้งนี้จะช่วยยุติความเข้าใจผิดที่สะสมมานาน ตามที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาระบุการเจรจาภายใต้บรรยากาศที่มีผู้สังเกตการณ์จากต่างชาติอยู่ด้วย จะช่วยทำให้กัมพูชามั่นใจว่ามาตรการต่างๆ จะเป็นธรรมและลดแรงกดดันจากนานาชาติ ซึ่งจับตาเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด หลังจากทั้งสองประเทศแสดงท่าทีชัดเจน อันวาจึงออกมาตอบรับทันทีโดยกล่าวขอบคุณไทยและกัมพูชาที่ให้ความร่วมมือ เขาย้ำว่ามาเลเซียพร้อมมีบทบาทตามที่ทั้งสองฝ่ายต้องการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประสานกลางหรือผู้สนับสนุนทางเทคนิค ขณะที่ทรัมป์ก็กล่าวต่อสื่อสหรัฐอเมริกา ว่าเขาดีใจที่เห็นความคืบหน้าและหวังว่าการเจรจานี้จะเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกว่าเดิมระหว่างสองเพื่อนบ้านในอาเซียน ความเคลื่อนไหวของผู้นำทั้งสองสร้างความหวังใหม่ให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่ต้องเผชิญความกังวลมาหลายสัปดาห์ หลายคนเชื่อว่าหากการเจรจาครั้งนี้สำเร็จ นอกจากจะยุติความตึงเครียดแล้ว ยังอาจนำไปสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้าชายแดน และการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้กลับมาเหมือนเดิมได้ในอนาคต กระบวนการทั้งหมดนี้ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ความหวังสู่สันติภาพครั้งใหม่นั้น ดูเหมือนจะอยู่ใกล้กว่าเดิมมากกว่าทุกช่วงที่ผ่านมา